พี่ครับพี่ครับ ขอรีวิวขนมบ้านขนมแบ่งปันหน่อยครับ
ขนมผิงงา ถ้าคุณซื้อมา ไม่ต้องเอาไปผิงไฟ ในเตาอาจจะมีไฟ แต่รู้ไหมว่าในใจมีแค่คุณ
ทองม้วนกะทิสด กินได้กินดี กินกี่ทีก็ไม่มีสลด ไม่ต้องถามหาถึงความสกปรก เพราะระบบถูกหลักอนามัย
ทองม้วนหอมเจียว สายม่วนสายเฟี้ยวต้องลิ้มลอง ขนมใดที่ถูกเจียว คือขนมเดียวที่ถูกใจ
คุกกี้งาดำ เม็ดมะม่วงหิมพานต์แค่เปิดฝา ลอกซีล แต่มันไม่ใช่ซีลแมกกาโป เพราะมันคือโปแมกกาซีน
ผมไม่แต่เสียงยังไม่อาจทำให้ลืมเรื่องของเรา แต่ว่ามันเป็นใครที่เพิ่งเข้ามา
ถ้าอยากลองกินขนมแบบพวกผมแล้วละก็ สั่งซื้อได้แล้วตอนนี้ที่เพจบ้านขนมแบ่งปัน บอกเลยจะซื้อขนม